สวัสดีนะ นี่นะ วันนี้นะคะก็ มี มาอวด นี่นะ หาซื้อตั้งนานแล้วนะ ก็คือเป็น stencil ค่ะที่ใช้ เขียนคิ้วนะคะ อันนี้เนี่ยเขียนเอง แล้วพอทีเนี้ยตอนเนี้ยมันกำลังขนคิ้วกำลังเลี้ยงเลี้ยงนะคะ และทีนี้ก็เลยหา stencil ที่จะใช้ ทาบแล้วก็เขียน จริงๆหาที่แว็กคิ้วอยู่แต่ว่ายังไม่มีที่แว็กคิ้วเลย ปกติก็ กันกันเอานะคะ ตอนนี้ก็คืออยากแว็กแล้วก็ paint ถาวร แต่ว่ามันยังหาร้านไม่ได้เลยที่แบบถูกๆอะไรเงี้ย ก็อันนี้นะคะได้สี่สี่แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเพิ่งได้มาเหมือนกัน นี้หกสิบบาทที่ร้าน Daiso Japan เดี๋ยวก็เลยเฮ้อ ก็เลยแกะ จริงๆมันจะมีอีกแบบหนึ่ง ก็เลยคิดว่า มีค่าเท่า x นะเอออันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าเราว่ามันบางอะ เออโอ้โห อันนี้คือโก่งเป็นสะพานพระรามแปดเลยจ้ะ ถ้าเวลาใช้หลายคนจะงงว่าเราจะใช้ยังไงมันมีอยู่ฝั่งเดียว เวลาใช้นะคะ เราก็จะทาบ ปึ้ง อีกฝั่งหนึ่งก็พลิก ก็จะกลับหน้าหลังนะคะ อืมแต่ว่ามันเล็ก เดี๋ยวนะ โอ้โห คุณพระ คิ้วมันใหญ่มากเลยอ่ะ เออ ลายนี้นี่น่าจะโอเคเนี่ย ลายนี้นะ ลายนี้ ลายนี้ ลายนี้ก็โก่งเกิน ก็เอามาทำเป็นแบบ แต่มีอีกแบบหนึ่งที่อยากได้อะแต่ว่า ยังไม่ได้ซื้อมานะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าอันไหนคือชื่อคิ้วแบบไหน นะ อันนี้ก็จะมี คือเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย นี่เห็นปะ เอลเกน นะจ๊ะ เอลเกน ถ้าวาดออกมาก็จะเป็น อย่างนี้นะ อันนี้คลาสสิก คลาสสิกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปกติทั่วๆไป คิ้วโก่งดังคันศร อันนี้ Delicate นะคะ Delicate อันนี้ Glamorous นะจ๊ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ Daiso Japan หาซื้อได้มีเยอะมีหลายแบบ เดี๋ยวต้องไปลองดูอีกแบบหนึ่งมารู้ว่าตอนแรกว่าจะซื้อสองอันแล้ว ไม่เอา ไปโดนด่า ไปดีกว่า บ๊ายบายเราจะมาเขียนให้ดูวันหลัง เอาแบบทุกแบบเลย บ๊ายบาย